ไม่มีปืนเลย เออนั่นแหละน่าจะมีบ้านหลังใหญ่
อันนี้มีกระเป๋าซัก
I got supplies.
มีกระเป๋าสามอยู่ฝั่งนี้ ตรงที่มาร์คเลยครับ
เฮ้ยเราอยู่นอกวงหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ ด่วนเลยนะนี่วงบีบแล้วนี่มีรถไหม
ต้องหารถครับ
เข้าบ้านใหญ่แล้วก็ขึ้นรถเลยเข้าบ้านใหญ่แล้วก็ขึ้นรถเลยหารถหน่อย
ที่ละมาคือกว้างมาก
ใครว่างหารถหน่อย มันไกลมากเลยนะ
ใช่ครับ
โหแต่ของเยอะมากเฮ้ย sniper งั้น มีลูกกระสุนอีก เฮ้ย sniper เยอะแต่ว่า
ว่าบอทแน่เลยตัวนี้
เฮ้ยใครอะ
บอทยิงบอท
ป้าป้าป้าเราน่าจะโดนบีบแล้วนะเนี่ย
เหลือสกาอีกกระบอกหนึ่งนะอยู่ตรงนี้ตรงศพบอท
โยโย
ยิงบอทเหรอ
ใช่ ใช่รถหรือเปล่านะใช่รถหรือเปล่านะ เฮ้ย เออ ใช่รถหรือเปล่ากำลังไปดู ขอให้ใช่รถ ใช่รถหรือเปล่าวะ ไม่ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ โว้ยละ
ก่อนที่
ป้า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 วิ่งเลย วิ่งได้ไหม วิ่ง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  วิ่งวิ่ง วิ่งตามจุด
I need consumables. Marked a location.
วิ่งมาวิ่งมา
พี่โยอยู่ไหน
วิ่งขึ้นไปแล้วจะถึงอันนั้นแล้วจะเข้าอันนั้นแล้ว mark หน่อย mark หน่อย mark หน่อย
ไหนอ่ะ
mark ให้ สิ
อ๋อ
mark ให้หน่อยสิ
Marked a location.
ล็อกนะคนละฝั่งนะ
Marked a location.
เยอะเหรอ
เสียง M16 ไทย เสียงปืนแปลกๆใส่หูฟังสลับข้างหรือเปล่า มันมีรถตู้ พี่โยไปแล้วเหรอ
ไม่อยู่บ้านอยู่ทั้งบนนี่แหละวิ่งมาก็จะเจอกันอยู่ พอดีวิ่งมาแล้วเจอบ้านก็เลยหาของรอ เฮ้ยใครขับรถมา
ผม
อ๋อ ลงแล้วลงแล้ว ไปไปเลยไปเลย ก่อนที่จะโดนบีบ อืม เอาแล้วชนแล้ว มีกระสุนอยู่90 นัดเอง
อ๋อรถตู้เรานี่ เหมือนรถ
เดี๋ยวเราเจอถนนเราไปตามถนนอย่าลัดไปนะ ตามถนนตามถนน
อ่า ไปตามกฎจราจร
เข้าแล้วเข้าเขตแล้ว
เอ้า
เข้าเขต เอา
ดูคนด้วยนะครับ
เอา ล้อมันระเบิดนะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอารถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถได้ไหมนั่งได้กี่คนนี่
เปลี่ยนรถไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันนั่งได้สองคน นั่งได้สองคนเองนะนี่ ได้ได้ได้นี่มีรถอีกคันหนึ่งนี่ อันนี้รถอันนี้กี่ได้กี่คนนี่ เอาขึ้นมาทำไมตรงนี้มันไม่ใช่ถนน
อ้าวเล่นมุมสูงเลยพี่
โอ้ขี่ขึ้นได้เฉย โหดเกิน อาจจะติดแล้วทีนี้
เอ้ารถติด
มันติดอยู่แล้วแหละเพราะว่า
รถติด
<coughs>
รถ มีเครื่องร่อนใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย เอากันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ใกล้ๆนี้เลย เรียกระวัง เฮ้ยไงวะเนี่ย
มีคา98 นะตรงนี้
อืม
แต่ไม่มีสโคป
ไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ
เก็บมาแล้วพี่ผมเก็บแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็ไม่มีสโคปเหมือนกัน
รถติดรถติด
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย เราโดนวงบีบแล้ว
โอ้รถติดนะ
ไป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 วิ่ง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  กูมารับหน่อยมารับทีละคน
ต้องวิ่งแล้วรถติด
อ๋อโอเคโอเค ไปวิ่ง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  กำลังวิ่งอยู่นี่ วิ่งวิ่ง 800,000 เลย
I'm out. Need ammo. Marked a location.
วิ่งเลยวิ่งเลยเมฆ จะเข้าวงแล้ว เห็นไหมที่มาร์คให้อ่ะ เข้าเลย
Marked a location.
เอามาเลยเอามาเลย
บิ๊กฟุตหรือเปล่า
กำลังวิ่งขึ้นเขาอยู่ รถมาด้วยกลับคืน มาขึ้นแล้วไปเลยเดี๋ยวยิงเดี๋ยวจัดให้ กระสุนไม่มีไปเลยไปเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไปเข้าวงวงอยู่ทางไหนค่อยๆไปแต่ ระวังอย่าไปขึ้นเนินอีกนะเดี๋ยวติดอีก เลาะเลียบไปเรื่อยๆนั่นล่ะ อืม ตามไหมไม่มีของ อันนี้คือเรามาเขาเนี่ยมัน ระวังล้มด้วยนะ มันเหมือนลัดมายังไงไม่รู้ อ๋อเออเอาไป เราเข้าวงแล้วเราเข้าวงแล้วเราจะซุ่มไหม โอ้โหขี่บิ๊กฟุตมาแบบนี้เลยเหรอ
ไปยอด ไปยอดเขาฝั่งนู้นก็ได้
ขึ้นป่าเข้าป่าเข้าดงเลย
Marked a location.
นั่นไงมีบ้านลงตรงนู้นมีบ้านตรงนู้น
ไปโน้นก็
Marked a location.
อยู่ตรงนี้ไหม อืม ตอนนี้น้องของผม ขี่รถขึ้นเขา โอ้เขาน่าจะอยู่แถวนี้นะเขาน่าจะอยู่แถวนี้
Marked a location.
ใช่เขาอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ยอดเขาไว้เลย ใช่อยู่ตรงนี้แหละ โอ้โหสูงมากเลย จะบอกว่าไม่มีกล้องเลย อืม ครับมาเลยไม่ไหว กลับมาขับมา ที่จริงเราฟาร์มของได้นะนี่ตรงขวามือนี่ ฟาร์มของ ตอนนี้ไม่มีกระสุนเลยนี่ ตอนนี้เราอยู่กลางวงแล้วนะ หาที่จุดที่สูงไหม หาที่สูงที่สุด อยู่กลางวงแล้วตอนนี้ วงเยอะเลย M12 นี่มันคืออะไร
Airdrop
Sniper เอมินิ14กับ วิน94ในแรง
อ่ะใครยิง flare นะใครยิง flare ใครยิง flare
เขา
เสียงปืน flare ขึ้นเมื่อกี้
อยู่บ้านหลังสูง อุ้ยเมื่อกี้ไปฟาร์มได้กระสุนมาเพิ่มแล้วจาก 90 ได้ 150
ขวามือขวามือมีคนมีคนมีคน
Marked an open
แล้ว
ที่หนึ่ง
door.
ที่หนึ่งทางขวาทางขวาทางขวาที่หนึ่ง
หึ โอ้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  สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
Help!
โอ้ยิงแม่นเกินลูกพี่ช่วยหน่อยสิใครก็ได้ เฮ้ยมันอยู่ทางไหนวะ
อุ้ยอุ้ยโดนขวายิง
ผมมันซุ่มดีมากเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย เอาตรงนี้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 
อุ้ยขวาก็ยิงเรา
ลองด้วยกันไว้ก่อน
ขวายิงด้วย
ระวังระวัง มันใช้ไรเฟิลยิงมา airdrop อยู่ทางนู้นนะ airdrop
น็อกน็อกหนึ่ง
Help!
มันอยู่ไหน
มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่บ้านอยู่บ้าน ใช่ใช่เดี๋ยวปางระเบิดให้เดี๋ยวปางระเบิดให้มีระเบิด ช่วยกัน
มันโดนเข้าแล้วมันโดนเข้าแล้วเดินมาเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา
ปางระเบิดไปแล้ว โอ้ยไม่ได้ถึงเลย
โอ้โห หลังกระท่อมหลังกระท่อม
อุ้ยอุ้ย โดนอีกแล้วระวังระวังระวัง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นึกว่าเดินมาด้วยกันเมื่อกี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหลังกระท่อมสองสามตัวเลย
อยู่สองตัวตรงนั้น เมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้มันโดนหลังเข้าไปแล้วไง ระวังระเบิด ระเบิดอยู่นะ
มันเห็นเราเงียบมันน่าจะคิดว่าเราช่วยกันอยู่
มันก็ไม่กล้าดัน
มันยังอยู่จุดที่เดิมไหม
เห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นนั่น อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอย่า แยกกันหน่อยพี่แยกกันหน่อยอย่าอยู่ใกล้กัน
มีมาเอามาเอา ใช่
ไม่ไม่ไม่ มันมาแล้ว
โอ้โหยิงสูงกว่าเสียเปรียบเลย